กันขึ้นเนี่ย ใจเย็นๆกูว่าเนี่ย ที่คงพยายามที่จะขึ้นสู่ทางด้านภูผา โอ้โห วันนี้เห็นตลกมามีมุกเยอะอ๋อเหรอเอา ไป อย่าไปยุ่ง มันยังไม่ถึงเวลา เอาละเว้ยเอาละเว้ย หูตาลายไปหมดแล้ว โอ้โห วันนี้ ลิ้นสุลาพาไป ไอ้ ที่กบนั้นรู้ว่า สถานที่แห่งนี้ จะบังเกิดดอกไม้มงคล จึงได้ไล่ให้ราชสีห์นั้น ไปขึ้นสู่ ทางด้านภูผา โอ้โห ช่างกล้าเอาตบมือให้กันหน่อย มันช่างกล้าโดดเด่นแบบนี้ โอ้โห ไปไอ้สิงโต มันยังไม่ถึงเวลา ที่คนนั้นรู้ว่า ดอกไม้มหามงคลนั้นอยู่ไม่ถึงเวลา ฝ่ายเจ้าราชสีห์ทั้งสอง น้อยใจ ที่โดนเจ้าจีกงนั้นดุว่า ตัวเองเป็นถือ มาโดน ไอ้เทพที่เมา ถ้าตัวข้านั้น ด้วยความสามารถ
เทพขี้เมาชื่ออะไร
จีกง
จีกองต้องเรียกว่าเทพเจ้าจีกอง
โอ้โหเอาตามใจเอาตามบท ราชสีห์ทั้งสอง พยายามหาหนทางที่จะขึ้นทางด้านภูผา แต่หารู้ไหมว่า ภูผาแห่งนี้ ซึ่งมีพยานอันตรายมากมาย จะเป็นเมฆหมอก หรือสายน้ำที่ไหลลงมาจากภูผา ในขณะทั้งสอง เจ้าราชสีห์ผู้พี่และผู้น้อง กำลังหาหนทางที่จะขึ้นสู่ภูผา มิได้เกรงกลัวอำนาจของไอ้เจ้าจีกง มึงเป็นเทพแห่งขี้เมา มึงจะมาสั่งกูได้ยังไง กูสองพี่น้องราชสีห์ ผู้เป็นเจ้าป่า ขอกำลังใจให้กับพี่น้องลูกชัยมงคลครับ
ขอบคุณพี่นกด้วยนะครับนะพี่นกเชิญยิ้มของเรา
ครับผม
ผมจะพูดคำนี้นะ เพราะว่าพี่นกวนิดา
ครับ
สวัสดีพี่จ๋า แรมกัลยาน้องใหม่อยู่กับไอ้จ่องมัน ไอ้จ่องมันจะพาไปดังไม่รู้จะดังหรือเปล่า
บอกเขาด้วย
ว่า
ผัวอีแป๋ว
ผมผัวไอ้แป๋วลืมบอก และค่ำคืนวันนี้ครับชมราชสีห์ร่ำสุรา พร้อมกับ
เอ้ย
พญา อะไรวะ
ราชสีห์
ร่ำสุรา
จำไม่ได้น้าเป็นคนตั้งเรื่อง
พญาเทครัว
อ๋อ น้าก็พูดเข้า อ๋อป่าต้อง ราชสีห์ทั้งสองทะยานตัว และแล้ว ราชสีห์ทั้งสองว่าท่า หรือว่าเป็นน้ำค้างที่ไหลลงมา แม้จะเป็นเมฆหมอกควัน เจ้าราชสีห์ผู้พี่ตามมา เหาะเหินเดินอากาศเฮ้ย ไอ้ผู้น้องเอ้ย
ว่าไงพี่
ว่าพี่ตามหน้ามานี่น้องมึงตามหลังมาอย่าไปเร็วลูกเอ้ย
ผมไม่อยากจะรู้
มันลื่นมันลื่น
ว่าไอ้เทพเจ้าจีกงมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่
มันเหาะหายไปแล้ว
เมื่อกี้มันโทรมาบอกผม
ว่ายังไง
มันบอกว่ามึงมารับสุรากับกูเดี๋ยวกูจะเลี้ยง
ราชสีห์พี่น้อง ก็ด้วยความห่วงใยผู้เป็นน้อง เสียงสะเทือนเลื่อนลั่น เสียงคำรามแห่งเจ้าป่า ว่าตัวข้าเองสองพี่น้อง ซึ่งมีพลังอำนาจ มีสัตว์ใดที่กล้าขึ้นมา เอ็งรู้ไหมว่า ไอ้ภูผาแห่งเนี้ยมันหนาวเหน็บเช่นนี้อะไร ผู้พี่พยายามที่จะเดินหน้า เป็นตัวอย่างให้กับผู้น้อง
ครับผม กูไม่รู้ว่ามึงหันหน้ากูก็
แต่ เขาบอกว่าเมฆหมอกมันบังตา วันนี้นั่งทะเลาะกันนะแรมแล้ว
ครับผม
อ่ะ โอ้โหผมมาเยินยาใจ บอกสายใจเย็นๆน้องรัก เจ้าอย่าผีผลำข้างหน้ามันอันตรายมากมาย
ผมไม่กลัวพี่เดินทางผมก็เดินทางพี่ ล่วงหน้าไปก่อนเลยพี่เอ้ย
ใจเย็นๆลูกเอ้ย ค่อยๆขยับตัว เจ้าราชสีห์ผู้พี่ พยายามเยื้องย่างแต่ละก้าว
พี่
ทำไม
ตกลงพี่จะไปเหรอ
มันหนาวนะ
ผมไม่อยากจะไปเพราะผมกลัว
เอ้ยกลัวอะไรอ่ะ
ถ้าพี่ไป ผมไปแล้วมีอะไรอันตรายหรือไม่พี่
โอ้โห เจ้าราชสีห์ผู้พี่ทะยานตัวให้ผู้น้องแต่แล้วขาหลังนั้นพลาดตกลงมา
เอา ทีมงานลูกชายมงคลครับ เฮียหมูเฮียหมูมึงอ่ะมึงลุกมาเอารางวัลหน่อยไอ้เป๊ะมึงไม่ต้องออกเฮียหมู มึงหัวหน้าคณะ ไล่หัวหน้าคณะไป
เป็นตัวอย่างที่ดี
อ๋อ เราได้ดูแลเรื่องเอ้ย
เจ้าราชสีห์ผู้พี่ทะยาน
ตบมือดิครับ
ไปสู่ทางด้านภูผาแต่ผู้น้องพลาดท่าขาหน้านั้นตกลงไปข้างล่าง
เจนกบอกมึงเสียงดังแล้วมึงให้กูตบมือกูก็งงเหมือนกันว่ามึงเล่นอะไรกันวะ
ราชสีห์ทั้งสอง
ได้ถ้าพร้อมอ่ะจ๋อง
ไป สุดทางด้านภูผา แต่ยังไม่เห็น เฮ้พี่มันอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็เดินทางมาสุดเขาเหมือนพี่อ่ะ
เออ
แล้วพี่เห็นไหมล่ะ
ยังไม่เห็น
มันข้างๆอะพี่ข้างๆข้างๆพี่
แต่ เอ๊ะ มันไหนล่ะข้างๆอ๋อหัวอีแจ๋ว
นั่นเมียมึงอะข้างๆ สิงห์ครับ
สิงห์ครับ
สิงห์กี่สิงห์ครับโอ้โห
สวยงามตามท้องเรื่องเอา
เฮ้ยพี่เอ้ย
เฮ้ย
พี่
ยังไงล่ะ
เราว่าเราเดินทางโดนเขาหลอกมากกว่านะพี่นะ
เออ
ผมเดินทางมากับพี่อ่ะพี่เชื่อผมไหมว่าผมไม่เจออะไรเลย
เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแล้วเห็นอะไรอ่ะ
จริงๆทีแรกเห็นแล้ว เห็นไอ้เป้มันกำลังวิ่งมาจะมาเอาตังค์
เอ๊ะ มันได้กลิ่นอะไรอ่ะ ดูสิ
ไม่รู้อ่ะ
มันกลิ่นอะไรมันหอม
และแล้วพญาราชสีห์ก็คุณคิดทั้งสองตนว่าถ้าเราเดินทางไปสุดขอบภูผาแล้ว ถ้าเราไม่ได้รับรางวัลแล้วทำยังไงเอ้าสามท่าจ้าแล้ว
ชื่นชอบนะครับมอบรางวัลให้ได้ ขอบคุณคุณพิสันเพื่อวิจิตรครับวันนี้ มอบรางวัลให้กับศิลปิน
อันนี้เป็นการอแดป นะครับและระหว่างการแสดงที่ท่าน มองอยู่แล้วตื่นเต้น
ในขณะ
กลายเป็นการสนุกสนาน
ราชสีห์ผู้พี่นั้นเผลอ
เข้ามาแทนที่
ผู้น้องนั้นเสียบเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้น้องเอ้ย มึงเดินทางไปข้างหน้าพี่มึงต้องระวังนะเว้ยเฮ้ย
อ้าว ขอเชิญคุณหนิงโคนอน
อ้าวพี่
และหนุ่มมาจาก
ครับผม ขอบพระคุณครับ โอ้ราชสีห์ทั้งสอง นะ ขอบพระคุณครับวันนี้ผู้ใหญ่มาเยอะ ราชสีห์ผู้น้องแซงผู้พี่มา ขยับมาแบบนี้เอ้ย กลิ่นมันยั่วยวนเหลือเกินแม่ ไอ้น้อง มึงต้องระวัง ตัว เพราะมันอันตราย ราชสีห์ทั้งสอง ได้กินดอกไม้มหามงคลหรือว่าโสมพันปี อยากจะลองดูว่า ตัวข้าเป็นถึงเจ้าป่า
ขอบคุณน้าหนิงโคนอน
ครับผม
และน้าหนุ่มตัวจี้ด้วยนะครับนะที่แวะเวียนมาเยี่ยมแกบอกแกดูอยู่ทางด้านโน้น
ครับผม
แต่เรื่องรางวัลน่ะไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ย
เดี๋ยวให้คนเดินเอามาให้ได้
โอ้โห เอ๊ะบอกแล้วเห็นไหมล่ะ ไอ้ผู้พี่นั้น รู้จังหวะ ว่าดอกไม้มงคลนั้นมันอยู่ตรงนี้แต่ผู้น้องนั้นทะยานตัว คิดว่าตัวเองนั้นเก่งกล้าสามารถ
อ๋อ
แต่ผู้พี่นั้นรู้ว่าจังหวะดอกไม้มหามงคลจึงได้โฉบตัวลงไปภูผาและคาบดอกไม้มหามงคลมาได้
มัวแต่คุย โตทำดอกไม้หล่นแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ในขณะที่
อันนี้เป็นเพียงการแสดง
ครับผม
นะครับเพราะว่าลูกชายมงคลนั้นออกงานมาก
ครับผม
การแสดงนั้นบางล็อกบางตอน อาจจะเข้าไม่ได้
สลับสับเปลี่ยนไปตลอด
ครับก็ต้องกล่าวประทานและขณะนี้พญาราชสีห์ทำไมครับคุณเงาะ
สิงต้นเหยื่อ
อ๋อสิงป้อนเหยื่อ
โอ้โหเขาแบบ
ที่กินได้
ฮะ
ก็ให้น้องกิน
ถูกต้อง
เสร็จแล้วเหลือจากน้องกิน
ฮะ โยนให้กับพี่น้องชาวตลาดพลู
ตามหมายครับ
ให้เหลือกินเหลือใช้
เอาเสียงตบมือให้พวกเราหน่อยแล้ว
ไปตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งตบมือรางวัลที่หนึ่ง
เล่นแบบตลกได้ไหม
ซื้อมาแล้ว
ทุกงวดหรือเปล่า
งวดละตัวเหรอ
ฮะ
เอางวดไหนอ๋อไม่รู้ว่าจะไปจองเลยอ๋อ
เราเล่นเราไม่ใช่ตลกถ้าตลกก็จ่องแจงเขาขึ้นมา
ต้องถามหวยแต๋ว
จ่องแจงเขาเก่ง
พระราชสีห์นั้น กินดอกไม้มงคลแต่ว่าเผลอตัวไอ้ เจ้าราชสีห์ไอ้นั่นมันไม่ใช่น้ำเดิม มันเป็นไหสุรา
เขาเขียนว่าจิ้วข้างขวดอะภาษาจีนเขาเขียนว่าจิ้ว
ไอ้
เป็นที่มาของราชสีห์ล่ำสุรา
ถูกต้อง เอเอาลงไปเฮ้ย
ไอตัว
ไอ้กิ๊กกมึงทิ้งอะไรไว้ ขนาดมึงล่องหนหายตัวไปแล้ว ฤทธิ์สุราพาไป
ขอบคุณนะครับนะไลฟ์สด จากอะไรนะอะไรสิงห์ละอ่อนอะไรนะ
สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์
แล้วก็ทุกๆเพจนะครับ
ตำนานหลงไฟหงครับขอเสียงตบมือครับสิงโตเมา ในรูปแบบของการอวยพร
เป็นที่มาของราชสีห์ลักษุรา เหินเวหาป่าวาลีตามหาดอกไม้มงคลนะครับนะ
แต่เจ้าราชสีห์ทั้งสองนั้น ได้กินยาวิเศษหรือว่าโสมพันปี จึงมีพลังบังชาต่อต้าน ในขณะที่สิงโตกำลังสนุก
ใครอยู่ใกล้เยซาบอกเยซาด้วยเว้ย สิงโตสนุกสนุกเยซาไม่หลับ ตัวน้องตีลังกาลง ตัวกาไม่เยซาละดูพี่น้องเอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 ตีลังกากลับหลังตบมือโอ้โห
ขอบคุณทุกกำลังใจครับมอบให้กับศิลปิน ลูกชัยมงคลครับ
รับรางวัลที่คุณสัมมยา
พี่แอดสัมปยา
มารับรางวัลที่คุณแอดสัมมยา